ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผมก็มารีวิวเจ้าตัวท้ายสั้นพับได้นะครับ เป็นตัวของเจ้า DNA นะครับ อ่า Evo ครับ Evo มันจะมีสองตัวมี Rack กับ Evo นะครับ ตัวนี้เป็น Evo ไม่แน่ใจกันเหมือนกันว่าไอตัว Rack นี่มันจะเป็นตัวที่ฟิกหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นตัวพิเศษที่ชุบแข็งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อ่า แล้วก็ ในตัวกล่องนะครับ ก็เปิดมาค่อนข้างแพ็คดีอยู่แต่อันนี้ผมแกะออกมาแล้วเมื่อกี้ แกะออกมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าอ่ะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูใน YouTube แล้วกัน <laughs> ก็เลยอ่ะ แกะออกมาดูก่อน ก็ในกล่องก็แพ็คมาอย่างดีมีบับเบิ้ลมาให้ด้วย ก็ในถุงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย สั่งในอินเทอร์เน็ตนะครับ Lazada Shopee อะไรพวกนี้สั่งได้ครับ ราคาก็ พันกลางๆนะครับ พันห้า พันหก พันเจ็ด ประมาณนี้ ก็ในถุงก็จะ มีประมาณนี้มาเลยครับ ก็จะเป็นตัวเจ้า ท้ายสั้นพับได้ โอเคนะครับ ชิ้นงานดูดีสีดำด้านนะครับ อ่า น้ำหนักโอเคเลยครับ ดูแข็งแรงกระทัดรัดดี ก็พับได้ มีแม่เหล็กสองจุด คือ จุดที่อ้าออกมาแล้ว แล้วก็จุดที่หุบเข้าไปใต้ท้องครับ ค่อนข้างแข็งมาก แม่เหล็กดูดดีมากครับ อ่า แล้วก็มีคำเตือนอันนี้ มีคำเตือนหน่อย ก็ไม่ควรใส่ กับกรอบป้ายแต่งอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าทุกชนิด เขากำกับว่าทุกชนิด อาจจะให้เรามาใส่แผ่นป้ายทะเบียนและเจาะรูสี่จุดนะครับ ยึดติดเข้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องใส่กรอบหรือว่าอะไรแบบเนี้ย หรือว่าผมว่าคิดว่ามันน่าจะ น่าจะใส่ กรอบพวกที่ บางๆ ติดแค่ขอบนะครับ น่าจะได้อยู่ แล้วก็ มาติดตั้งก็โอเคอยู่ครับ ก็ในข้อมูลก็บอกว่าติดได้ทุกรุ่นนะครับ อ่า เพราะว่ารูยึดมันมี มีเยอะมากครับ นี่นี่น็อตที่เขาแถมมาให้ มีรูยึดเยอะมาก อืม อ่า บางรุ่น บางรุ่น อ่า ของผมเป็น เป็น R1M นะครับ R1M น่าจะมีน็อต ยึดอยู่แล้วไปใส่หาตำแหน่งแล้วก็ยึดน็อตตัวเมียอีกทีนึง หรือว่ายังไงผมยังไม่ได้ถอด อ่า ของเก่าวันนี้เพิ่งสั่งมาถึงแล้วก็ เดี๋ยวเอาไปถอด เดี๋ยวไปถอดแล้วก็เอาตัวนี้ใส่แล้วก็ถ่ายรูปให้เพื่อนดูอีกทีนะครับ อ่า ในถุงก็จะมีท้ายสั้นตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็มี ข้อมูลข้อบ่งชี้การใช้งานนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ข้อมูลข้อบ่งชี้การใช้งานสองแผ่น ก็มีสติกเกอร์ DNA ไว้ติดตรงไหนผมไม่แน่ใจ <laughs> ติดข้างรถติดอะไรแบบนี้ครับ เฮ้ย ครับผม ก็ มีชุดน็อต ชุดน็อตให้เพิ่มในถุงอีกสองชุด แล้วก็มีตัวเมีย ตัวเมีย สี่ตัว แล้วก็ตัวเมียแบบกันคายอย่างดีอีกสองตัวนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็เอามาเลือกใส่ได้เลยครับ <coughs> ก็มีไฟส่องแสงสว่างแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ครับอันนี้ ค่อนข้างแข็งมากนะครับ เดี๋ยวผมลองง้างให้ดู แม่เหล็กค่อนข้างแข็งมาก อ่า เอ ตอนมาจากร้านก็จะมีแผ่นรองแม่เหล็กให้อีกทีนะครับ ก็มีแผ่นเหล็กตัว R ตรงนี้ อ่า เหมาะสำหรับ ทุกรุ่นเลยครับ บิ๊กไบค์ ในกล่องก็จะมีบอกถึง ข้างกล่องครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนท้าย R1 R1M หรือว่า อาร์ หก นี่ครับ ก็ข้างๆก็จะเป็นเหมือน เอ็ม ที หรือ M slash ผมไม่แน่ใจครับ อันนี้ แล้วก็ ซี บี ครับ อ่ะ แล้วก็ใน ในข้อบ่งชี้นี่มันก็จะมีพวก รุ่นอะไรอะ เหมือน M slash หรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจ ไฟท้ายเล็กๆ หรือว่า ซี บี อาร์ ไม่แน่ใจครับ แล้วก็มี อาร์ สิบห้า ครับ ท้าย อาร์ สิบห้า แล้วก็ไอตัวนี้ไม่แน่ใจ อ่ะ ก็ มีข้อบ่งชี้ที่ การใช้งานครับ ไม่ควรใช้ระยะยาวๆอะครับ ใช้ระยะสั้นๆ เหมือน <laughs> เวลาเจอด่านตำรวจอะไรแบบนี้ เจอด่าน แล้วก็ง่าออกมาครับ พอเลยด่านไปสักพักหนึ่งก็ หุบออกไป ไม่ ไม่แนะนำให้ใส่ป้ายแล้วก็ อ่า อ้า รับลมอะไรแบบนี้ เพราะว่า น่าจะเปราะบาง <laughs> ส่วนหนึ่ง แต่ แต่ที่จับดูคือมันแข็งแรงนะครับ แต่ตอนใช้งานจริงผมไม่แน่ใจว่า มันจะไปทำให้ส่วนไหนของ โครงสร้างเนี่ยมัน มันผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า แต่ดูแล้วมันแข็งแรงครับ ก็เดี๋ยวลองเอาไปติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานไปสักพัก ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวผมเอา ผมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง YouTube ให้ครับ โอ้โห แข็งมาก <laughs> โอเค อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะมีรูไว้ยึดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวเดิม แล้วก็หรือว่าไฟเลี้ยวของแต่งนะครับ สามารถเอามายึดตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อนๆถอด ถอดจากรถแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้ บางคันมันเขาก็จะมี ท้ายที่แบบว่า ยึดไฟเลี้ยวกับท้ายของติดรถมาครับ เราอาจจะถอดตรงนั้นแล้วมาติดเพิ่มมาติดตรงนี้ได้ นะครับ ลักษณะการติดก็ อ่านี่หุบ ตอนหุบเข้าไว้ใต้บังโคลนนะครับ แล้วก็เวลาอ้าก็ อ่ะ ประมาณนี้ครับ อ่า อยู่ประมาณนี้เลย ดูค่อนข้างแข็งแรง สวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาไปติดตั้งในรถแล้ว เดี๋ยวยังไงถ่ายรูปให้ดูใต้ท้ายคลิปครับ เดี๋ยวเอาไปติดตั้งก่อน ต้องไปถอด เพิ่งสั่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับ <laughs> มาแกะให้เพื่อน มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันก่อนครับ อืม ดังมาก เสียงดังปัก หนีบไปนี่นิ้วมีแตก ช้ำเลือดครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า มีอะไรก็คอมเมนต์มาถามใต้ ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม สวัสดีครับ